สวัสดีครับมาพบก,กับผมนะครับ BT Big Tiger นะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Into the Dead 2นะครับผมเป็นเกมเกี่ยวกับซอมบี้เอาชีวิตรอดนะครับเป็นการในวิ่งนะนะั่นแหละวิ่งหลบซอมบี้ยิงซอมบี้ไปนะครับแต่มันมีเขาเรียกว่าอะไรเนะื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมผมได้ลองเล่นไปแล้วแหละนะฮะจกกักรดานเนี่ย 8ด่านนะครับโอเคลองเล่นดูคร่าวๆแล้วเนาะเรามาเริ่มตั้งแต่ด่านแรกกันใหม่เลยนะครับผมอ่ะมันจะบอกระยะไอ้ระยะที่เราต้องวิ่งเนาะแล้วก็ภารกิจนะครับถัดไปก็จะ,จะเป็นหน้าโหลดเอานะฮะเราสามารถเลือกอ่ะตัวเขาเรียกอะไรคู่หูเนาะตัวหน้าคู่หูของเราไปได้นะครับแต่มันต้องปลดล็อกที่ประมาณด่านที่ ด่านที่ห้าถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิดด่านที่สมหรือด่านที่ห้านี่แหละนะครับผมอันนี้ผมลองเล่นมาแล้วมันเลยมีขึ้นเนาะไปลองไปเล่นกันนะครับผมอ่ะครับมันจะมีคัดซีนนะ,นะเนาะที่เป็นเนื้อเรื่องเรื่องเอเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวครับเขาเรียกอะไรอะในเรื่องของเกมเนาะ

ลืมนะรูปนะลืมรูปนะครับโด <c oughs> นแดดแล้ว <c oughs> มาทีแรกเ,เราก็รับบทเป็นเจมนะครับผมเมื่อกี้ที่เราคุยด้วยคือเฮเลนคือภรรยาของเราเนาะ <c oughs> แล้วแต่สังเกตว่าเจมได้หยิบรูปขึ้นมานะครับก็เป็นรูป ภรรย,ยากับลูกสาวเนาะแม็กกี้นะฮะไปล่องเขียวๆคือกล่องแอร์ดอปนะครับเราสามารถเก็บกระสุนได้นะฮะจากกล่องน,นี้เนาะด่านแรกก็ไม่มีอะไรมากครับวิบ่งไปซอมบี้ก็ไม่ค่อยเยอะเนาะไม่โดนกะว่าจะจบๆไปยิงนะฮะเรียบร้อยเปิดสั้นเลย ไม่มีอะไรละวิ่งตรงอย่างเดียวเนาะหลบซ้ายหลบขวาหลบรถก้ถ้าเราวิ่งไปชนรถไอชนสิงส่งเกีดยวของอย่างเงี้ยจะทำให้เราวิ่งช้าเนาะวิ่ง <c oughs> ไปออกไป

อันนี้ภารกิจที่มันให้ทำเนาะผมก็ทําไม่ได้ลองอันนะครับมันก็จะมาเปิดให้เราเปิดกระเป๋านะครับเลือกกระเป๋าหนึ่งใบผมเลือกมันขวาอาหารทุนักมาหนึ่งกระป๋องเนะาะอ้าวยัเปิดเหรอไม่อยากเปิดครับไปต่อนะครับแลบบกันที่ด่านที่สองนะครับ960เมตรนะครับสังหารสิบตัวนี้ผมทําหมดแล้วนะเหลือแต่ระยะไอ้ลูก ปืนลูกซองยิงระยะเผาขนนะไโหลดเอาของเราก็จะเป็นปืนสั้นแล้วก็ลูกซองเหมือนเช่นเคยนะครับไอเอสโ g กเติมด่ดานมาก็มีกระสุนแค่แค่นี้เนาะสองเอสองนัดกับสี่นัดเนาะปืนลูกซองสองนัดปืนสั้นสี่นัดนะครับ จะภารกิจมันให้ยิงปืนลูกซองอย่างระยะเผาขนต้งติดตัวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเพื่อเปิดทางนะครับกระสุดเราน้อยเนาะโออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้องตอนรีโหลดจะต้องดูดีๆนะครับเผื่อแบบมันโผล่เข้ามาหาเราเนาะ ให้ยิงระยะเผาคนผมพยายามอยู่โอ้ยปืนลั่นไปสองนัดเลยไปเร็วสิเพื่อนเออไม่ถึงนะครับเรื่องลูกสาวของเจมส์เนาะ we'll be here for now Andy, how but don't how long? be long that's great hey could you put maggie on daddy uh, hey pumpkin look uh, i've just uh had a little trouble with the truck so uh i'm going to be a little late you can look after your aunt for me okay i'll be there soon i love you sweetie i love you too daddy วอ wow, รุ่นนี้ไกลเนาะคุยกันได้ตั้งไกลอ่ะนี่ก็เป็นแม็กกี้กับเฮเลนนะครับโอเคผ่านไปอีกหนึ่งด่านเนาะจะลุยกันต่อเลยนะครับให้จบอ่าเป็นชชัปเตอร์ไปนะครับผมเอาตรงกลางบ้างเนาะ่าได้เงินนะครับเงินก็สามารถเอาไปอัปเกรดปืนได้เนาะแต่ก็ต้องมีชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนของปืนนั้น,น,นไปนะครับผม ไปต่อที่ด่านสามนะครับฟาร์มที่อดัมวิวนะไปรกันต่อโหลดเอาก็จะเป็นปืนสั้นกับทุกซองเหมือนเดิมนะไปตีนัดกับสองนัดเหมือนเดิมนะครับย <c oughs> ิงเพื่อเปิดทาง โอย้ยิงไม่หมดเนาะผมสังเกตแล้วแหละว่ามันเพิ่งลุกขึ้นมามันน่าจะยิงไม่หมดนะครับโอ้เยอะ,ย,อะยิงพวกเปิดทางไปก่อนเรายิงทุกตัวไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ <bilmiyorum> ตัวละครมันจะวิ่งให้เองเนาะเราไม่สามารถหยุดวิ่งได้นะครับต้องคำนวณกระสุนปืนดีๆนะว่ามันจะพอยิงหรือเปล่า ยิงเพลินๆไม่ได้นะครับยิงแบบไปแบบเพลินๆอย่างเงี้ยแล้วเัาเรียกอะไรอะ่ะยังไม่ถึงเส้นใช้สักทีกระสุนหมดกลางทางอย่างเงี้ยลำบากนะต้องเขาเรียกบริหารกระสุนนะให้ให้ดีด้วยอุ้ยฮึสิกแซกโอ้อันนี้อันนี้ยังไม่ได้รีโหลดรีโหลดแล้วลูกจองไป Helen, how are you holding up? We're getting there. It's no fortress but it'll have to do. Maggie's freaking out though. Give her Molly her Teddy and just hold her for a while. Okay, I'll try. Thanks I'm just I'm no good at this stuff. Hey you're doing on great really. Just hold อ่าลูกสาวของเจมก็เริ่มแบบอันนี้แหละแบบเรียดตนะ้องแบบกลัวนะครับก็เลยต้องปลอบกันไปนะครับผมอยู่ห่างพ่อนะโอเคผ่านด่านสามแล้วนะครับเอาเป็นด้านซ้ายมือบ้างนะฮะได้ระเบิดมาอีกลูกนึงนะครับผมต,ต่อ ด่านที่4ต่อเลยนะครับผมระยะทาง1,409เมตรนะครับไปจัดโหรดเอาก็จะเป็นปืนสั้นเหมือนเดิมครับแล้วก็ทุกซองเหมือนเดิมนะครับได้ยินัดกับสองนัดเหมือนเดิมนะครับผมยิงเพื่อเปิดทาง ถ้าเราไปชนในต้นไม้ต่อไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียเสียการทรงตัวนะครับเกมจะเสียการทรงตัวแล้วก็เราจะควบคุมไม่ได้ทีนี้สมมุติว่ามีซอมบี้อยู่ใ,ใกล้อะ่ะมันจะโดนจับเอาง่ายๆเลยเนาะโอ้่งปืนลัน่นพยายามมองหาควันนะครับเพื่เราจะได้เก็บของเนะนาะนันไงมาละ ยิงไปยิงแม่นมากเลยนัดเดียวแตกเฮดช็อตเออนั่นไหนอย่างเงี้ยครับอันนี้คือตัวอย่างนะพยายามหลบนะครับผมไม่จำเป็นต้องยิงทุกตัวก็ได้นะครับเอาเรื่อยมาจากไหนไวนะเนี่ยหัวขาดไป มันก็มีนะ้ำมันจํากัดเนาะเปิิ์นทิ้งเลยนนเนาะอย่าเพิ่งดูยิงยิงยิงกับสุนเหลือนะครับสุนเรือเยอะยิงยิงยิงกว้างเลยจะจบด่านแล้วโอเคผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับผม from the city how's maggie doing oh you know terrified say i oh. Oh. oh wait i i gotta go dad's bleeding what what happened is he bit helen helen is is dead bit oh shit <laughs> จบชัเตอร์ที่4นะครับผมจบด่านที่4เอาเป็นด้านซ้ายมือสักลูกแล้วกันได้เป็นเงินนะครับถ้าเป็นพ์ทอาวุธจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เปิดปลดล็อกอาวุธไปเรื่อยๆนะ,ะด่านที่5้านะครับผมร้อตัวสังหารวกกระสุนหนัด5ครั้ง3มตัวนอนแล้วก็สังหาร40ตัวไม่พลาดสักนัด จะเก่งอะไรขนาดนั้นเอา้าปืนสั้นกับลูกตองเหมือนเดิมนะครับไประยะทางค่อนข้างไกลนะครับรอบนี้เนาะลกระสุนน้อยนะครับโหมาทำไม อ้เมื่อกี้แบบเฉียดชิวมากไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไม่อันนี้อุ๊บตรงนี้เยอะโอ้ยเกือบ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 จะต้องรีโหลดปืนแก่นครับผมแมบบ่มาสามนัดเอง,งให้คุ้มค่าที่สุดอุ้ยลบหลบหลบเกือบไม่ทัน เดินนัดเต็งอย,อย่าวิ่ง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 โอ้ยโอ้ยโอยที่จริงอะยิงทางน้ำมันตรงนั้นได้เนาะถ้าเป็นปืนสั้นเนาะนี่ผมเป็นปืน,ป,นปืนลูกซองนะครับโอ้ยพูดผิดละเริ่มพูดผิดละเกลงเกลง นะครันนี้น้อยเดียวไปต่อนะฮะนับนี้ให้มึงเลยเพื่อนโอ้เหลือเกือบพันเมตรกระสุนก็ไม่มีนะต้องประหยัดละทิกแซกเอาก็สปอนมาเยอะจริงๆซอมบี้เนะอย่าวิ่งนะเ้ยเพื่อนอย่าวิ่งนะลบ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  เอาไห้นายไปเลยเอยอเกือบโดนห้าร้อยเมตรนะครับจะถึงแล้วผมว่าเจมต้องเป็นทหารเก่าแน่นอนเลยนะยิงปืนก็แม่นเนาะวิ่งไกลก็วิ่งได้นะครับตืดปังเลยอุ้ย่จะ้อนอืไมได้เกือบนะครับเมื่อกี้อยู่ตรงกล่องแอร์ดรอปนี่เป็นกระจุกเลย อ้าวจะถึงแล้วถึงแล้วกระสุนกระสุนเหลือกระสุนบ้าอะไรล่ะกระสุนติดเออไปอ่านนะครับเดินจนบ้า,าเ g on พ่อของเฮเลนก็กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับผมแล้วก็เฮเลนก็ได้สังหารเขาไปแล้วเนาะได้ยิงเขาแล้วเนาะความเครียดก็เพิ่มขึ้นนะครับผมเมื่อรู้ว่าครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัยนะเอาเป็นอา่าใบขวานะครับจะเป็นเงินอีกแล้วจะได้จะได้อ่ไปต่อนะครับชปเตอร์นี้ด่านสุดท้ายนะครับอ่า หนึ่เ้าห้าสิบแดเมตรนะไปโหลดเอาเหมือนเดิมครับซองแล้วก็ปืนสั้นเนาะไปเลยรอบนี้ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับเราก็เก็บกระสุนไว้ก็ดีนะครับพยายามอย่าใช้เยอะเนาะเดี๋ยว ส่วนตัวแบบนี้มันจะไม่มีกระสุนใช้นะครับ <S <S เครื่องสัญญาณมาตีมาตีเครื่องสัญญาเนี่น<ล>ก็มีอ่ะระยะจำกัดเลยเนาะในการใช้งานนะครับ <S 1> <S 1> ตัดไปตัดไปหมดแล้วนะฮะ เป็นลูกซองนะครับทีนี้นัดหนึ่งฝากซอมบี้ไปละนัาสุดท้ายเอออย่าซีอย่าซีเราไม่รักได้รักนายขนาดนั้นนะยิ่งกว่าดารากเกาหลีอีกนะมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะเลยเนี่ยโอ,โอ,โอ,โอ้ไม่ต้องไม่ต้องรักกันขนาดนั้น ฉันไม่ได้รักเธอขนาดนั้นนะอืมข้างหน้าข้างหน้าเป็นทุ่งสังหารเลยนะครับป่ากระโพดกันพยายามมองด้านซ้ายด้านขวาดีๆนะเยวมันโผล่เข้ามาก่อนเราเปิดป,ปืนสั้นดีกว่าอย่า ามากอดฉันฉันไม่ได้ฮอตขนาดนั้นอุยอ้ยอุย้ยเมื่อกี้ไม่เห็นเกือบเลยอุย้ยเนี่ยครับความอันตรายของป่ากระปดตนะติดลบลบติดแท็กติดแท็กอืมทังทันอยู่กระสุนเหลือเนี่ยกระสุนเหลือเขาเรียกกระสุนเหลือแตกไปให้หมด Helen, what's happening? Please, just... I... I shot Dad. He just... changed. He went crazy. He attacked Maggie, and I... I had to. I shot him. Oh my god, I shot him. I shot Dad. I can't. I can't. Helen. เิมถึงก็พูดไม่ออกนะแต่มันจาเป็นต้องทำนะครับผมเนาะสถานการณ์มันบีบคั้นนะครับด่านที่6จบไปแล้วนะครับเอาเป็นใบกลางนะไเงินอีกแล้ว ได้แต่เงินโอเคครับผมแล้วก็จบกันไปนะครับ1นึ่งมิชชั่นนะครับหนึ่งชปเตอร์ชปเตอร์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับชปเตอร์นี้มีอีก7 8 9ด0 1 1เก้า14มี8ด่านนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันชปเตอร์หน้านะครับผมใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องพิกเต็ e ร์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับ ไปต่อกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย